So, guten Tag สำหรับคำถามคำว่า wann นะครับ ซึ่งแปลว่าเมื่อไหร่ ครูมีคำถามมาเช่นเคย สามคำถามแล้วก็ สามคำตอบ เป็นตัวอย่างนะครับ als Beispiele für euch. Die erste Frage lautet: Wann stehst du auf? เธอตื่นกี่โมงนะครับคำตอบง่ายตื่นหกโมงก็ um sechs Uhr นะครับ Um sechs Uhr stehe ich auf. Die zweite Frage lautet: Wann lernst du Deutsch? เธอเรียนภาษาเยอรมันเมื่อไหร่นะครับคำตอบถ้าเรียนวันเสาร์ก็ am Samstag lerne ich Deutsch ถ้าเป็นวันอื่นก็ใส่ am Sonntag เช่นถ้าเรียนวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ก็ am Sonntag lerne ich Deutsch. Die letzte Frage lautet: Wann gehst du nach Deutschland? เธอไปเยอรมันเมื่อไหร่นะครับ ถ้าไปในเดือนธันวาคมเราก็จะบอก im Dezember.